สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูแสงดาวจะขอนำเสนอความรู้เรื่องการพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถในการอ่านจับใจความสำคัญ สอง เพื่อพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน สาม เพื่อพัฒนาเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เมื่อทราบถึงวัตถุประสงค์กันแล้ว เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการอ่านจับใจความกันนะคะ การอ่านจับใจความหมายถึงการจับประเด็นหลัก หรือสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านว่าผู้เขียนต้องการส่งสารหรือให้ข้อคิดเห็นอะไรเป็นสำคัญ การอ่านจับใจความมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเบื้องต้น ได้แก่การอ่านแบบคร่าวๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือข้อคิดเห็นโดยรวมของเรื่องที่อ่าน การอ่านเพื่อหาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ และการอ่านขั้นสูง ได้แก่การอ่านเพื่อการตีความ และการอ่านเพื่อการวิพากษ์วิจารณ์ การอ่านทั้งสองระดับนี้ เบื้องต้นผู้อ่านต้องอ่านจับใจความของเรื่องราวให้ได้ก่อนว่าเรื่องนั้นๆ ผู้เขียนประสงค์จะเสนอสาร หรือความคิดเห็นประการใด ทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านเพื่อการตีความ และการอ่านเพื่อการวิพากษ์วิจารณ์นั้น ผู้อ่านต้องจับใจความสำคัญของเรื่องทุกย่อหน้า และทำความเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดให้ได้ก่อน จึงจะสามารถวิเคราะห์ ตีความ และวิพากษ์วิจารณ์เรื่องได้ละเอียดลึกซึ้งต่อไปได้ ปัจจัยที่มีผลต่อการอ่านจับใจความ หนึ่ง ประสบการณ์ด้านการอ่าน ถ้าผู้อ่านมีนิสัยรักการอ่านจำทำให้ผู้นั้นมีทักษะการอ่านสูงกว่าผู้ที่ไม่อ่าน สอง ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวข้อมูลที่อ่าน ถ้าผู้อ่านเคยอ่าน หรือเคยทราบเรื่องที่อ่านมาบ้างแล้ว ก็จะทำให้เข้าใจเรื่องราว ทำให้สามารถจับใจความได้รวดเร็วขึ้น สาม ประสบการณ์ด้านภาษาและการใช้ภาษา ผู้อ่านที่มีความรู้เกี่ยวกับความหมายของคำทั้งความหมายโดยตรง และความหมายโดยนัย รวมทั้งสำนวนต่างๆ อย่างกว้างขวางและลึกซึ้งจะช่วยการจับใจความได้อย่างมาก สี่ ความพร้อมด้านจิตใจ ถ้าสภาพด้านจิตใจพร้อมและมีความอยากอ่าน ผู้อ่านก็จะสามารถอ่านได้อย่างใจจดใจจ่อ มีสมาธิแน่วแน่ในการอ่าน ทำให้อ่านเรื่องได้ตลอดและเข้าใจเรื่อง วิธีอ่านจับใจความ หนึ่ง อ่านเรื่องที่จะจับใจความทั้งหมด เพื่อเข้าใจเรื่องที่อ่านโดยรวมเกี่ยวกับอะไร สอง หาใจความของเรื่องที่อ่าน ผู้อ่านต้องอ่านข้อความทั้งหมดอีกครั้ง ถ้ามีหลายย่อหน้าต้องอ่านทีละย่อหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องและจับใจความแต่ละย่อหน้าได้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเมื่อเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญ และวิธีการอ่านใจความสำคัญแล้ว ก็อย่าลืมหมั่นฝึกอ่านและทำกิจกรรมบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ